อื้อหือ โอ้แซ่บตัวพี่น้อง มะละหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้มาพบมาพ้อกับผมเด่นช่องเด่นชัยชาแนลคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวคือเก่าพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่ในบ้านพี่น้องแซ่บๆโลดมื้อนี้ นี่ครับ เทลงมันฮ้อนว่าหั่น ส่งสิออกอุ่นๆจักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้ก็มีผักแกล้มมะระน้อยแล้วก็เขือ ข้าวครับพี่น้อง ข้าวเจ้าเฮาแซ่บๆโลดมื้อนี้ครับก่อนกินครับ ขอพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณครับมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง ผัดเผ็ดไก่บ้านเฮา แซ่บๆโลดนี่ มาพี่น้องมาข้าวนำกันโลด อื้อหือ อื้อหือ แซ่บพี่น้องแซ่บ นะ อื้อหือ โอ้แซ่บตัวพี่น้อง มะละหน่อยครับ อืม อืม เครื่องถึงขนาดพี่น้อง อืม อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม น้อยแก่ด้วย ขอใส่มือเด้อพี่น้อง แซ่บ อือหือ โอ้สุดยอดพี่น้อง ได้การอยู่เด้อพี่น้อง อืม สุดยอด อือหือ โอ้สุดยอดพี่น้อง พริกถึง เครื่องถึง แซ่บ อื้อหือ แซ่บขนาดพี่น้องมื้อนี้ เหลือไว้สองตอนพี่น้อง อิ่มแล้วครับพี่น้อง แซ่บๆก่อนหน้านี้ กินหลายแล้วพี่น้อง กินหลายอย่างเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ แซ่บๆคือเก่าพี่น้อง ครับครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ ช่องเด่นชัยชาแนลเด้อครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ผมเด่นช่องเด่นชัยชาแนลก็ขอตัวลาก่อนพี่น้องเจอกัน อี พี หน้าคลิปหน้ามาแซ่บๆนำกันใหม่เด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ